ท้าวไซ ท้าวไซ คำเลาะ หน้าตาอ้ออ จะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆ มาเด้ออีนาง โปรดมาไวๆ ท้าวไซไปชมของดี ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่
เถียงตาตีน ภาษาผู้ไทยว่าเถียงตาเตน
ครับผม
เถียงตาเตน
ตาเตนนี่เป็นน้องไผ
เป็นน้องตาตีครับ
ตาตี
ครับผม
โอ้ คือเพิ่นเฮ็ดไฮ่อยู่ในภู
ครับ มาเลี้ยงงัว
อันนี้เป็นกระท่อมน้อยกอยใจ ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ในป่า มีต้นมะขาม
นี่ก็ตั้งแต่รุ่นพุ่นละ
ต้นมะขามเพิ่นก็ปลูกไว้ โอ้ มีร่องรอยประวัติศาสตร์ ได้เขียนป้ายแล้วนี่ เถียงตาเตียน น้องตาตี แล้วก็มีงัวมีควายเนาะ ลงไปนี่ฮ้องหยังก็ บ่อเดือนห้า
วังเดือนห้า
วังเดือนห้า
เพราะว่าเดือนห้านี่น้ำยังมีแห้ง ก็เลยเอิ้นว่าวังเดือนห้า
นั่งลงดู
เดือนห้าก็ยังไม่แห้งอีกเนาะ อันอื่นแห้งหมดเลย วังนี้แหละครับ มีแห้งอย่างเดียว
เอา มาเอาซะ มาแล้วแม่ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ยะ ภะกะสะ นะมะ มะนะ นะอะ อะนะ นะอุ อุ นะ
ทูบแล้วพิมพ์เข้าไป ถามหาท้าวไซจะได้สมนานๆ ท้าวไซ ท้าวไซ คำเลาะ หน้าตาอ้ออ ส่งเสียงแสนหวาน รักท้าวไซ รักให้นานๆ
ขนาดนายพราน
รักน้อยๆ แต่ให้นานๆ จะสุขสำราญ
ลุงประมวล ข้ามภูเขาลงน้อยเดียวหลงทางเลย นายพรานใหญ่ไหม
หน้าตาอ้ออ จะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆ มาเด้ออีนาง โปรดมาไวๆ ท้าวไซ
อันนี้เขาฮ้องห้วยหยัง ห้วยหินลับ โอเค เป้าหมายวันนี้คือห้วยหินลับเนี่ยนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว อีกไม่กี่สิบเมตร
สามเหลี่ยม
โอ้ อันนี้ก็ห้วยหินลับคือกัน
ครับ ห้วยหินลับ
แต่ว่ามีหลายสาย อันนี้ก็สายหนึ่ง พุ้นก็อีกสายหนึ่ง แล้วมาพ้อกันอยู่นี้
อันนี้เป็นสามเหลี่ยม
โอ้
ห้วยหินลับ
สามเหลี่ยมห้วยหินลับ อันนี้นะต้องอธิบายเด้อ สามเหลี่ยมห้วยหินลับ สามเหลี่ยมห้วยหินลับ
เสียงแสนหวาน รักท้าวไซ รักให้นานๆ รักน้อยๆ แต่ให้นานๆ จะสุขสำ นชื่นบานทุกคน ท้าวไซ ท้าวไซคำลอหน้าตาอ้ออ จะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆมาเด้ออีนางโปรดมาไวๆท้าวไซไปชมของดี ท้าวไซจะพาไปชมของดีเพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆมานำท้าวไซ ละเบอละเบอ
ยามการอึก็อุ้มเอาที่นี่เลยนะครับ กามกับบักใหญ่เลยครับ
ที่เห็นนี่ก็คือปูกระปูคาย
โอ้จังราชินีนะ
หรือปูภูเขาซึ่งเป็นสัตว์สงวนนะครับสัตว์สงวนได้นี่นะ
ค่ายปูราชินีนะ
แต่ผมเอามาถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยมันเอาปล่อยซะ
ได้
นี่เอา
มันมี
ผู้ชมที่เคารพครับ ห้วยหินลับนี้ มีแอ่งหิน มีเบ้าหิน แล้วตรงนี้เป็นเบ้าเป็นรูปหัวใจ แล้วตรงนี้เป็น เบ้านี่หมายถึงอุมาเพดีนะ คือมันจะหมุนโบก
ลมหายใจแผ่วๆแววจากจิต
เขาเรียกมีหลายโบก แล้วบริเวณนี้ก็มีต้นไม้ต้นไทร
สำนึก ออกมาจากส่วนลึก ของจิตใจที่งดงา
มันเหมาะที่จะถ่ายรูป
ม
คล้ายๆกับน้ำตกสไลเดอร์
งดงามยิ่งใหญ่ ป่าไพรภูพานงามตา
แล้วก็ลงไปถึงนู่นระยะทางอีกประมา
แววเสียงสกุณา
ณ 50 เมตร
พรำมนตราผูกมัดวิญญา
คือ ลาดหินนี้เนี่ย ลาดห้วยนี้นะมีความยาวประมาณ
ณ กระซิบเสียงสั่ง
7-80 เมตรอะ
แววดังฝังใจสุดไทยทอน
สวยงาม ข้าว มากินข้าวเที่ยงที่นี่
ภูพานป่าพงดงดอน
จะโอเคมาก เอาไว้โอกาสหน้า
งามงอนลอยเสียงลงมา
เดี๋ยวจะพาท่านมาชมแล้วก็กินข้าวเที่ยง
คิดถึงสกล
ท้าวไซคำลด ท้าวไซคำเลาะ
คิดถึงหัวใจวาบวา
เจาะผานาง วันนี้ยังไม่ถึง
คิดถึง
เอาไว้โอกาสหน้าก่อน แล้วเราก็จะได้มาเที่ยวป่า อนุรักษ์ธรรมชาติออกกำลังกาย แล้วก็ได้เพื่อนมิตรสหายที่แสนดีอยู่ที่บ้านห้วยหีบอย่าลืม ไปเที่ยวกับท้าวไซคำเลาะแหงเลาะแหงรอ ระเบือ <laughs>
พัน หัวใจ ใครมาเยือนทุกวัน เราพบกัน ใต้แสงจันทร์คืนเพ็ญ มองทิวท้องทุ่งนา น้ำจดฟ้า ริมฝั่งหนองหาน ลมพัด โชยกลิ่นภูพาน สุขสำราญสกลนคร แผ่วแผ่ว แววในจิตสำนึก ลึกลึก สุดจะถ่ายทอน คิดถึง สกลนคร คิดถึงงามงอน นางในดวงใจ คิดถึงสาวงาม สกลนค
หลายๆมุมเลยเด้อ
ร
เตียน อย่างมาอยู่ผู้ยาสูบ
ลมหายใจแผ่วแผ่ว แววจากจิตสำนึก ออกมาจากส่วนลึก
เอาทานอยู่กระเป๋า
ของจิตใจที่งดงาม ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
งดงามยิ่งใหญ่
เกือบจะ ใกล้จะ 18 นาฬิกาแล้วล่ะเราออกมาถึงบริเวณนี้เขาเรียกว่าห้วยหินลับนะครับเดี๋ยวถามผู้ใหญ่ว่าอันนี้นะห้องว่าห้วยหินลับ หินลับก็คือลับมีดเนาะลับมีดลับผ้านี่ละว่าหรือในเลย
ครับครับ
มีนิทานเนี่ยเหลือเปิ่นว่าในเลย
เรื่องเล่าแต่เดิมนะครับเรื่องเล่าแต่เก่า นายพรานป่าเนี่ยจะได้ สัตว์ป่า ได้หมูได้ฟาน ก็จะต้องนำมาชำแหละอยู่นี้
อืม
มาชำแหละอยู่นี้หนึ่งน้ำอุดมสมบูรณ์น้ำนานแห้ง
ครับครับ
ช่วงโดด2โดด3 นะครับ ทีนี้ ได้นำโคสัตว์ป่าแล้ว ได้หินลับ
โอ
มีด้ มีเขาในการ
ก็รับมีด
ชำแหละ
อันนี้ก็คือ รับมีดมานี่หลายร้อยปีแล้วนี่
ครับรับมีดมาหลายร้อยปีแล้ว
ยังบ่ซึกเลย
ครับ เป็นหินลับมีด
แล้วก็มาแบ่งเนื้อแบ่งหยังกันก็อยู่น้ำมูนี้
นะครับมาแบ่งเนื้อแบ่งอย่างกันเพื่อที่จะชำแหละแล้วก็แบก
เอากลับไปสู่ลูกสู่เมียกิน
เอากลับไปสู่ลูกสู่เมีย
อันนี้นะเป็นเรื่องเมื่อ
ครับ
หลายร้อยปีมาแล้ว
ก็น่าจะหลายร้อยปีแล้วครับผมเกิดมาก็ได้ยินเรื่องเล่ามาแล้ว นะครับ
นายพรานโบจักว่าเป็นไผ่แล้ว
ครับบ่จักเปลี่ยนไผเพราะว่าคนแต่เก่านี้ได้สัตว์ได้สิ่งนี้มิสามารถที่จะ นำมือผู้เดียวหรือสองคนใดจะต้องเอามาคั่วอยู่นี้เพื่อว่าคนผ่าน ก่ายทางก็จะได้ ให้เขาแบ่งหาบนำ คนที่แบ่งคนที่มีเป็นผ่านก็
แบ่งให้กิน
เอาพูดหาบซ้อย
ครับ
แล้วก็แบ่งให้กินนะครับ
มันเป็นธรรมเนียมนายพรานเนาะ
ครับเป็นธรรมเนียมในพาน
อัน ทุกมื้อนี่กะถ้ามีคนมาหาหน่อไม้หาของป่าอย่างกันยังต้องรับมีดอยู่นี่อยู่
นี่ครับครับ
รับมีดรับผ้า
เป็นสถานที่
อัน ผู้ช่วยตึงลอง คนผ้าให้เบิ่งดูรับมีดเอาไปใกล้ๆดู
ต้องลอยนี่ก็แม่น
หรือที่เอารอยนี่บ่
ลอยใหม่นี่ก็แม่น
ลอยเลยก็ได้ครับ
เอาที่มันจะ เอาสาธิตให้เบิ่งดู เอาสักนาทีหนึ่งเด้อ
มาฮอดห้วยหินลับ
เอาจนคมเลยเด้อ
มาฮอดห้วยหินลับเราก็ต้องพับพระ
ผู้ใหญ่มา
นะครับ
เอาเลยเอาเลย
ละเอียดมันลื่นแล้ว
พัด โชยกลิ่นภูพาน สุขสำราญ สกลนคร
โอเคครับโดยเฉพาะทีนี้ผมจะเอาตอนเลือกให้เบิ่ง
โอเค แผ่วแผ่วแววในจิตสำนึก ลึกๆ สุดจะถ่ายถอน คิดถึง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เกือบจะ 17-18 นาฬิกาแล้ว ก็นกกระดกก็ร้องแล้ว พระอาทิตย์ก็เริ่มจะลับเหลี่ยมเขาภูพาน เราก็มาถึงห้วยหินลับแห่งนี้ ห้วยหินลับแห่งนี้นี่ ใครไม่ได้มาจะเสียใจ มันเป็นลานหินกว้าง แล้วมีน้ำห้วยไหลมาจากหลากหลายที่มารวมกัน บริเวณนี้ก้อนหินนี่จะเป็นหินแก่ง สังเกตดูตามที่รอยลับมีดเนี่ย น่าจะเป็นหินภูพานที่บางที่ก็เป็นสีเขียว บางที่ก็เป็นสีเหลืองนะครับ เหมาะในการ ถ้าพูดภาษาวิชาการสักหน่อยก็บอกว่าหินมันละเอียด มันแกร่ง ก็เคยเห็นเขาเอาไปแกะเป็นพระพุทธรูป ลานหินแห่งนี้เนี่ย มีเบ้าน้ำ เบ้าน้ำหรือขุมมะเภลีเนี่ย ที่มี ถ้าเป็นทางอุบลเขาเรียกว่าโบก บ้านเราก็เรียกโบก 3,000 โบกต้องที่อุบล แต่ที่หินลับมีดแห่งนี้มาเห็นหลายโบกขนาด แล้วก็ยังเป็นอ่างสำหรับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้ แต่ว่ามันก็คงไม่มีปลาหรอกนะ อากาศถามดูผู้ใหญ่ศักดิ์บอกว่า เรื่องกบเขียดอึ่งอ่าง โอ้ มากมายมหาศาลเลย คนที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงแถบนี้นะต้องมานอนเฝ้าเอา <laughs> หาบเมือกบเขียดอึ่งอ่างเหล่านี้ ยังไงก็ตาม วันนี้มันก็พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้ว เราก็ถือโอกาสทานข้าวป่ากัน ขอบพระคุณอาหารอร่อย ไก่ย่างจากต๊อกแต๊กส้มตำปลาเผา ตำแจ่วให้พร้อม ราคาก็มิตรภาพกันเอง แล้วก็มีหลายท่านที่บ่นว่าอยากมากับผมนะ ก็เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกัน เพราะว่าผมกลัวว่าท่านจะเดินไม่ถึง อย่างผมก็ปกติเฉยๆ อยู่ เอาไว้โอกาสหน้า จะนัดท่านผู้ใหญ่ศักดิ์ว่าเราจะมาตั้งแต่ตี 4 เลย เราก็เดินขึ้นมา มาสว่างที่นี่ แล้วก็จะทันเห็นธรรมชาติตะวันขึ้นแล้ว เราจะไปที่ผานาง ดันเขาขึ้นผานางอีกประมาณสักกิโลหนึ่งได้บ่
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงกิโล ก็
ประมาณ 600 เมตร
พอจองคิวผู้ช่วยตึ้งลาดแต้ไว้ คราวหน้าจะมาก็จะให้นึ่งข้าว เตรียมแจ่ว มาถึงก็หาหน่อไม้หักมาพร้อม มาถึงต้มจ้ำแจ่วแกงกินอยู่นี่เลย ตำบักหุ่งก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ ก็จะได้บรรยากาศที่ได้เพื่อนเทือนทานการสนุกสุขสมออกกำลังกายมิตรภาพ ร่างกายแข็งแรง มันก็ไม่ตายไว้ล่ะ แก หามัวแต่หาเงิน ได้เงินกินเงินไม่ได้เลยต้องแปลงเงินมาเป็นการออกกำลังกายนะสุขกายสุขใจ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวแล้วก็จะรีบกลับเพราะว่ากลัวจะค่ำเกินไปเอาไว้ทริปหน้าเราก็จะพาท่านมาบุก ไปที่ท้าวไซคำเลาะเจาะผาด่าง แต่คราวนี้ท้าวไซคำเลาะเจาะ หินลับมีด <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นถึงผาด่างเลย อย่าลืมดูติดตามรูปสวยๆจากท้าวไซคำเลาะและทีมงาน อันนี้ผมตั้งชมรมไว้ล่วงหน้าที่ก่อนที่จะมี การ ตั้งกลุ่มอาสาเที่ยวผาด่างนะครับ ชื่อของกลุ่มเราก็คือชมรมพยัคฆ์ห้วยหีบนะครับ มีผู้ใหญ่ศักดิ์มีผู้ช่วยหุน มีผู้หลักผู้ใหญ่ใน สกลนครอีกหลายท่าน เดี๋ยวจะชวนพวกนั้นมาด้วย แต่พวกนั้นมาถึงแล้วมันจะดังไวเกินไปเพราะว่ามันมีแต่บิ๊กบิ๊ก <laughs> อ่ะโอเคท่านผู้ชมมากินข้าวอ้าวเฮ้ยหน่อยเฮ้ยหน่อยเฮ้
ให้มาเยือนทุกวัน เราพบกัน ใต้แสงจันทร์คืนเพ็ญ ลมหายใจแผ่ว แววในจิตสำนึก ลึกๆสุดจะถ่ายทอน คิดถึง สกลนคร คิดถึงงามงอนนางในดวงใจ